สวัสดีครับ SunitJo ครับ สตูดิโอบางเบิดครับ อันนี้ปลากระเบนอะไรนะ กระเบนเล็กๆเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ กระเบนตุ๊กก่าอ๋อกระเบนตุ๊กก่านะฮะ อันนี้สังเกตดูจะไม่มีหางเลยสักตัวนะครับ เพราะว่าเขาเอาหางออกนะครับ เพราะว่าหางมันจะ มีพิษนะครับก็เลย ต้องตัดออกนะครับบนเรือเลยนะครับ นี้ก็จะทานได้นะครับ ก็เคยถ่ายทำให้ชมกันแล้วนะครับ สำหรับกระเบนตุ๊กก่าจะเป็นขนาดเล็กนะฮะจะเป็นกระเบนขนาดเล็ก นี่ครับ สวยงามนะฮะ ไอ้ที่ดำๆนี่คือติด ขี้เลนมานะเพราะว่าตัวนี้จะฝังตัวใน ทรายนะฮะ ตอนนี้อาจจะเป็นฝังที่บริเวณ ป่าทรายที่เป็นเลนนิดนึงนะก็เลยทำให้ตัวสีดำๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ